อุตสาหกรรมเหมืองแร่นับว่ามีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และมีความเชื่อมโยงถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ การทำเหมืองแร่ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการประกอบกิจการ เพื่อยกระดับการทำเหมืองแร่ให้มีประสิทธิภาพ ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานภาครัฐ กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่มีภารกิจสำคัญในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านวัตถุดิบแร่ และรองรับความต้องการใช้แร่ของภาคอุตสาหกรรมในประเทศ รวมถึงการเสริมความมั่งคั่งและการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยการสนับสนุนและยกระดับให้การประกอบการเหมืองแร่และอุตสาหกรรมพื้นฐาน สู่มาตรฐานสากล เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างมีความสุข ภายใต้นโยบายเหมืองแร่เพื่อชุมชน กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้สถานประกอบการเหมืองแร่และอุตสาหกรรมพื้นฐาน เข้าสู่มาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว โดยมุ่งเน้นและให้ความสำคัญต่อการประกอบการอย่างสมดุล ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว มีหลักเกณฑ์ที่สำคัญ 6 ด้าน ได้แก่ 1. ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมเป็นที่ตั้ง 2. การลด ป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม 3. การดูแลความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยของคนงานและชุมชน 4. การมีพื้นที่สีเขียวและทัศนียภาพเรียบร้อยสะอาดตา 5. ความโปร่งใสตรวจสอบได้ และ 6. การใช้ทรัพยากรแร่อย่างคุ้มค่า ซึ่งสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการตรวจประเมินตามมาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว โดยคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นับตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบัน มีสถานประกอบการผ่านเกณฑ์การประเมิน และได้รับรางวัลเหมืองแร่สีเขียวจำนวน 376 ราย โดยจะต้องมีการรักษามาตรฐานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปัจจุบันมีสถานประกอบการที่มีความตั้งใจ และยังคงรักษามาตรฐานต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า 7 ปี จนได้รับรางวัลรักษามาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวต่อเนื่องดีเด่นจำนวน 19 ราย รางวัลเหมืองแร่สีเขียว Green Mining Award เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการประกอบการที่ดี มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีส่วนสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของชุมชน โดยอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างผาสุก อันจะส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมพื้นฐานให้มีการเติบโต อย่างยั่งยืน